โอเคฮัลโหลเช็คเช็ค สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สนามประทวนนะ เฮ้ยน้อง ไอ้น้องไอ้เพิ่งรีบกลับดิ เอารองเท้าเปล่า มาเรามีเกมมาเล่นอีกแล้วไปเร็ว เฮ้ย ไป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  อ่ะ แถวตอนเล่นหนึ่งแถวตอนเล่นหนึ่งเร็ว โอเควันนี้เราแจกเลบอลนะครับเลบอล สวัสดีครับยกเข้าแถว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 อย่าเพิ่งเปิด เข้าแถวเข้าแถวเร็ว No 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 just question easy เข้าแถวครับเข้าแถวเร็ว เอามาดิ open open มาเลย มานะครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ชายนะครับพี่ที่ไม่สงวนชื่อนะพี่ปอปาแล้วกันนะครับมอบ lebron 21 นะครับ ให้เรานะครับเอามาแจกน้องๆแถวตอนเลขหนึ่งทุกคนแถวตอนเลขหนึ่ง แถวตอนเลขหนึ่งเร็ว โอเค วันนี้ เอ้ยรอบเดียวนะเร็วมาเลยมาเลยทุกคนได้เลยได้หมด มา นะครับ เฮ้ย อย่าบังกล้อง อย่าไปนิดนึงนิดนึงนะแป๊บนึงรอบนี้นะ เราจะเล่นง่ายๆเราจะไม่แข่งชู้เลยเราตอบคำถาม นะครับ เกี่ยวกับ basketball นะครับมีให้เลือก2 choice ซ้ายกับขวานะครับคนเหลือคนสุดท้ายตอบถูกได้ไปนะครับคำถามแรกนะครับ การยิง3คะแนนจากมุมสนามนะครับ corner three นะ มีโอกาสลงง่ายกว่าการยิงตรงหัวกะโหลกเพราะอะไร นะครับ คำตอบทางซ้ายนะมีเวลาให้คิด5วินาทีนะครับซ้ายมือพี่นะก็คือทางขวาของเรานะระยะทางใกล้กว่าหรือว่ามุมมองชัดกว่าเลือกฝั่ง เลือก1 2 3 4 5โอเค ข้างนี้คือระยะทางใกล้กว่านะครับคำตอบคือระยะทางใกล้กว่านะครับ ตกรอบ อ้าวเฮ้ยยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อน นะครับ ไอ้พวกไม่มีความรู้ เล่นแต่บาสไม่มีความรู้ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย ทำไมมันตกรอบเยอะจังวะอ้าวต่อไปนะครับ การตั้ง pick and roll การตั้ง pick and roll ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ควรใช้กับผู้เล่น ตำแหน่งใดบ้างนะครับ A นะครับทางซ้ายมือพี่นะ point guard กับ small forward นะครับ B point guard กับ center 1 2 3 4โอเค คำตอบคือ B นะครับ point guard กับ center นะครับ เหลือ4คนยืน4คน เฮ้ย ใครมาสนามนี้ครั้งแรกวะเนี่ย มาหลายครั้งใช่ไหมเพิ่งเจอพี่ใช่ไหมโอเค เอาไว้เอาไว้เอาไว้ อันนี้ไม่ยากง่ายๆ การ hedge ในเกม pick and roll คืออะไร เวลาเราเล่น pick and roll มันจะมีคนเรียก hedge hedge นะครับ คำตอบทางซ้ายนะครับ การก้าวออกไปขัดขวางผู้ถือบอลชั่วคราว หรือว่า B คือการสลับตัวประกบหรือ switching 1 2 3คำตอบคือ ข้อ A นะครับ การก้าวออกไปขัด เอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ย โอเคนะ โอเคนะ ต่อไป ต่อไป พวกเราชอบเล่นบาสโซนกันใช่ไหมสนามนี้นะครับ เพราะนั้นคำถามนี้คือ ทีมที่เล่น zone defense นะครับ มักจะอ่อนแอที่สุดเมื่อถูกโจมตีจากอะไรนะครับ ข้อ A นะครับใต้แป้น ข้อ B จุดว่างระหว่างโซน 1 2 3 4 5โอเค ข้อ B ข้อ B ข้อ B อันนี้ดี อันนี้ดีมีประโยชน์นะครับ การ ice นะครับ ice pick and roll เวลาที่เรามาสกรีนนะครับเราจะเรียก ice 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 นะครับ ice pick and roll นะครับ หมายถึงกลยุทธ์ป้องกันอย่างไรนะครับ ทางซ้ายของพี่นะ ดักไว้ด้าน sideline นะครับ ไม่ให้ใช้สกรีนนะครับ หรือว่าทางขวาคือสลับตัวประกบทันที1 2 3 4 5เอาละครับ การไอซ์นะครับ ice pick and roll นะครับ ก็คือการดักไม่ให้ไปด้าน sideline นะครับ โอเค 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 มาเลย thank you thank you your phone มามามาขอบคุณครับ ชื่ออะไร ชื่ออะไรสัมภาษณ์ก่อน
ชื่อเอกประพลครับชื่อเอกครับ
ชื่อเล่น ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อเอกครับ
ชื่อเอกนะ เล่นบาสที่นี่ตลอด
ครับผม
โอเคครับ ตรงนี้ขอบคุณพี่ปอปาด้วยนะครับ ที่เอาเลบอลมาให้น้องเปิดเลย เปิดเลย เปิดเลย เรียนอยู่ป่ะเรียนอยู่ที่ไหน
เรียนอยู่ระยะสองครับ
วิทยา2นะ เลบอลที่เบสนะครับ แกะเลย แกะเลย โอเค โอเค ใส่ได้หรือเปล่า ใส่ไม่ได้เอาไปเลยเอาไป trade นะ
ครับผม
โอเค ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับ ขอบคุณครับ แล้วเดี๋ยวไปเล่นบาสกันต่อ